ต้องขอหรอกรอทีเดียวแต่งงานเลย
ถูกฮะเดี๋ยว
ขอแต่งงานเอ้าเอ้าจริง
เราขอมาขึ้นห้องเลย
เรียนจบอะเรียนจบ
อันนี้แปลกๆพี่เมย์
เรียนจบขอแต่งงานเลย
ทำไมพี่เป็นคนนี้เนี่ยผมไม่เคยคิดว่าพี่เป็นคนนี้เลยอะ
ขึ้นห้องเรียนขึ้นห้องเรียน
นึกว่าติดพี่เดนมาแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดพี่อันเดสมาชิบหายกู
ขึ้นห้องเรียน <chuckles> ขึ้นห้องเรียน
เจอคนเดียวกูเหนื่อยละพี่กูเจอพี่อันเดสคนเดียวกูก็เหนื่อยแล้วพี่ล็อกเครื่องนะ
เอ้ยพี่เป็นผู้หญิงพี่ เป็นคนเรียบร้อย
อยากพูดคำนี้มากไอ้เหี้ยแต่ไม่เอาเลย
เดอะเพกเดอะเพกเดอะเพก
อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยตัวเดิม
เออ
โอเค
ปะเนี่ย
จะเดิมหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวคนเขา
เครื่องเหรอ ทำไม
รอดักเอิร์ธเยอะแยะ
โอ้โห
เอาเรื่องจริงเรื่องจริง อ๋อไอคนนี้เองกูตามตัวมานานแล้วนี่ไงกูเจอมันไลฟ์อยู่แล้วเงี้ยแหละ
เรียบร้อยสมัยเลย
ไอแดดทีวีเนี่ยเหรอ
ใช
เอ่เดทีวี
เดี๋ยวทีวี
<laughs>
เกมไม่รอดแน่เอเดอะไร
อืม
อ๋อพี่เดชก็พังประตู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาบ้านเล็กมาบ้านเล็ก
เข้ามาทางพี่วะ เจอพี่เขานี่ไงไอแดดของจริงเนี่ยไอแดดของจริงเนี่ย
อ้าว โดน
อ้าวเจอน้องเฟิง
เฮ้ยพี่แดดเอ้ยโยนเกมเกินอะไร
แล้ว
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ฮัลโหล
เนี่ย อ๋อไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่กูโวยวายตีเฉยเลย
มีคุมเครื่องครับ
ไม่ใช่พี่แล้วใคร วิ
โอ้กดไม่โดน
ไม่พอโอ้โห
กดไม่โดนเนี่ย
มันอ้วกใส่เครื่องเปล่าวะ
ใช่
อ๋อ
เอ้ยตัวนี้อ้วกใส่เครื่องไม่น่าใช่ตัวเดิม
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่ไรเบียร์
ชิบหาย ไม่โดน
แล้วเจ็บไปเยอะนะ
มันอ้วกใส่เครื่องกลาง
ผมเล่าบ้านใหญ่ โอ้แม่ทึบ โอ้สวยยังไงแม่ทึบ
วันนี้ก็ต้องตัดคลิปลงด้วย มันจะได้คนดูเพิ่มขึ้น
โอ้
เข้ามาจากคลิปเชื่อพี่ดิ ใช่ไหมคนดู ใช่ ตอบเองใช่เลยเนาะ
<laughs>
ก็เอง
อ่านใจใช่ใช่
อ่านใจ
อะไรวะ
อ่านใจพี่อ่านใจคนได้
เดี๋ยวนี้อ่านจิตได้แล้วล่ะอ่านจิตอ่านใจ
อะไรอ่ะ
เริ่มสุดท้าย
อ่านผ่านออนไลน์ด้วย อุ้ยเครื่องมันติดอ้วกนานมากเลย
อ่านใจได้อ่านใจได้ ต่อให้คุณไม่พิมพ์ผมก็อ่านใจได้
โอ้โหไม้ไปแล้ว2 แผ่น
คนมีความกระหายอยากฆ่าคนถึงดูอะ ถ้าคนไม่กระหายคนไม่ดูหรอก ไม่พอหรอก
ไม่ใช่ เขาดูเซอร์วะเขาดูเซอร์ไวเวอร์ก็ต้อง
ตามผมอยู่โอ้โหชิบหายละ
เพิ่มความซาดิส
เฮ้ย
อ้วกมันติดเครื่องนานมากเลยวะ
บ้านเล็กบ้านเล็ก ให้ผมอยู่
เล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ยกให้เลย
หายยังวะเนี่ย
โอ้โหฟาร์มเฟรมที่
โอ้โห
drop เฟรมที่ร่วงคือกระจายเลยเนาะ อยู่ดีๆเฟรมก็ร่วง
รอบใหญ่กันหน่อย
เอ้ย 3070เล่นเดดบายไม่ได้เหรอวะทุกวันเนี้ย
ลากไป ลากไปขวา
บ้าบอ
อ๋อส่วนเครื่องเอา
ไอเกมหาเหวทุกวันกินก็กินสเปซกินกินกิน เกมออนไลน์ด้วยไม่ใช่เกมออฟไลน์มันกินอะไรขนาดนั้น
ขวาล่าง ผมไป LT ชัวร์ผมอะ
เขากำลังดูอีกจอหนึ่งอยู่อีกจอหนึ่งเขาเรียนอยู่อ๋อเขารู้หมดโดดอย่างนี้ไปอย่างนั้นทำอย่างนี้แอบตรงนู้นตรงนี้ เอาจริง
ไม่โดน
เราต้องจูมันให้ชนะเว้ยเออ
ในบ้านใหญ่ตอบป่ะพี่เมย์
เราเล่นเราเล่น
ได้ได้
โอ้โห
ไปพี่เมย์มาเป็นอะไรที่โชคดี
เรียบร้อยหน้าต่างขัง
ต่อให้คุณดูเขาก็เอาเขาไม่ลงหรอกครับ
พับเลย พับเลย
ถ้าคุณเอาลงคุณตีเขาโดนแล้วนี่คุณตีไม่โดนเลยชักปลั๊กเถอะเชื่อผม
ชักผ้าตัวเชื่อผม
แล้วก็เป็นเหมือนเมื่อวานอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> เกิน
ใครไปโฟกัสคันสามพี่ปั่นโคตรไวดูดิพี่เมย์
โอ้โหไม้โคตรเยอะ
อืม
โอ้ยคันสี่
ตอนนี้เราต้องได้ออก
ถ้ามันไม่ตันแล้วก็กดไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่รู้นะ
ยัดไม้ 8EA
hyper focus มันจะไวขึ้นไม่ใช่เหรอ
ได้ stack ห้าพี่ได้แค่ห้า
เราต้องไปปั่นบ้าน
stack
ยัดไม้
เล็กแล้วครับฮัลโหล
ดูแล้วแล้ว
ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่
ไปเลย
ไปบ้านใหญ่
โอเคโอเค
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ลงได้ลงได้
เล่นเลยครับเล่นเลยครับ
บ้านใหญ่กับตรงกลางรอให้แล้ว
โอ้โหเอายาวเอายาวเอาผมยาวผมยาว
เดี๋ยวพี่ไปเอา เดี๋ยวเอา smoke มาช่วยครับ เดี๋ยวมึงโดน smoke กูมึงโดนแน่ เวน
กูเลิกไปไหนวะ เฮ้ย โอ้โห มองไม่เห็น killer
ไปเอาสโมกมามึงนะเดี๋ยวไปกลับมา
ทุกคนครับเข้าผมยาว
เฮ้ยมาโผล่บ้านเล็กพอดีเลยวะ ไอ้ที่โดดอยู่ข้างบนอ่ะปาล์มหน่อยคือบ้านเล็กนะ
โอ้พี่แดด
ที่
เอา
ไม่มี
กระโดด
อยู่ข้างบนใช่ปะโอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไม้
ที่กระโดดอ่ะมันโผ
เจอกันงั้นเดี๋ยวเจอกัน
ล่มามัน แต่เข้ามาบ้านเล็กอะดิ
พี่ผีมา
ไม่เป็นไรมาเลยเดี๋ยวพี่
เออ
ไม่
ช่วยมาเลย
เขาเอายาวเขาเอายาว
อ๋ออ๋อโอเคไม่ถ้าจะเข้าบ้านเล็กอะเดี๋ยวพี่ช่วย
เจอเขาเจอคนที่ใช่ไง
โอเค
พี่ด้านผมปั่นตรงเนินบ้านใหญ่นะปะรออีกเครื่องหนึ่งไว้อะ
ได้ครับได้ครับ
โอ้ยไม้จะหมดแล้วครับ
เครื่องมันห่างกันแล้วนี่
ไม้จะหมดแล้ว
ใช่ใช่
ไม้จะหมดแล้ว
ใช่ครับมันทะแยงทางฝั่งเนี้ย
เอาหมดเลยเอาหมดเลยหมดเลยเอาใช้เลยใช้เลย
เล่นหมดเลยครับ
ห้าเครื่องไป
ห้าเครื่องใช่
ห้าเครื่องแล้วเนี่ยห้าเครื่อง
คอนเทนต์นะคอนเทนต์นะจะบอกให้
<laughs>
นี่ดังเลยเนี่ย
จบห้าเครื่อง
โอ้โหมันรัดเร็ว
ดังเลยเนี่ย
มันรัด800
รับ
มันรัด800
คุณต้องการตัวช่วยไหมอยู่ตรงไหน
โอ้ย
อยู่ตรงไหน
ไม่ได้
เรียบร้อย
เฮ้ยห้าเครื่องได้อยู่สี่เครื่องไหนสี่เครื่องไหนสี่เครื่องพี่เมย์ปัดได้สี่
โอ้ย
ตึงแล้วพี่
ไม่ ปุ๊บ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 
ไม่ทันเนาะโอ้โห เชี่ยไม่ทันวะ
เครื่อง ชุกสี่
เอ้าไอ้เหี้ยไม่มองหลังด้วยอะไรเนี่ย พี่ไม่รู้อยู่โอ้โหน้องเพื่อนแท้อะหลู
แย่ละ
โชคดีเลย
พี่เมย์ฟังนะ
ลูกชายมีผัว
ถูกคนด้วย แต่พี่เดินไง
มาดิอยู่ในเดอะวอย เดี๋ยวมึงโดนอะไรออดกัดหัวแน่จะบอกให้เข้ามาดี
ติดเลยไหม
คุณ
ติด
ติดเลยไหม
ไม่กลัว
ได้
ติดได้นะ
ติดเลยติดเลยเขาดึงแล้วติดเลยติดเลยติดเลย
ได้ติดได้
90%ละ
ล้างอ้วกแป๊บ หาน้ำพุเลย
เดี๋ยวผมไปล้างหน้าล้างตาล้างจานไป
เออ ล้างเลยล้างเลย
มาตรงประตูบ้านใหญ่
หลังใช่ไหม
ข้าง
อ๋อประตูข้างมันมีด้านหลังประตูบ้านใหญ่ด้วยที่เปิดอยู่นะ
ตัว L
เข้าไปประตูหลังบ้านใหญ่พี่ เปิดประตูข้างแป๊บนึง
ไปแล้วพี่อยู่ข้างในแล้ว
มันอยู่ได้ด้านในใช่ไหมตอนเนี้ย
ไปหาพี่แล้วนะ
เขาอยู่บนพี่
อ้าว
เปิดเอ้า
อ๋อเขาประตูไว้ไอ้เหี้ย
อ้าว
อ๋อเขาโอกใส่ไว้อ๋อโอเค
อ๋อ มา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 
เปิดเลยป่ะ
ไล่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 
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เปิดเลยเปิดเลย
สมมติอีกลูกนึง
พี่ออกได้พี่
กำลัง
อุ้ยโดนตี
อ้าวได้ไหมเนี่ย
โอ้ my god
กูวิ่งมั่วเลยกูวิ่งทะลุสโมก <laughs> อะไรก็ไม่รู้
<laughs> วิ่งมั่วเหมือนกัน
ใช่ โอ้พี่อารมณ์แบบอารมณ์เหมือนขับรถตอนเช้าอะ
โคตรมั่ว ชิบหายแล้ว
ประมาณนั้นอะฮออะไรไม่เห็นเลยอะ
เปิดออกได้ปะน่ะ
เออ
พายุหมุน
บ้านเล็กได้นะ
พายุหมุน
ใช่ครับบ้านเล็กบ้านเล็กออกได้ครับ
เจอหลุมพอดีเรียบร้อย
ครับนี่ได้คอนเทนต์ไปเลยไงล่ะ
สี่เครื่องตึงๆ
ตึงๆ ใช่ห้าเครื่องไปเลยนับไปเลยห้าเครื่องก็ได้เหมือนกัน
นับไปเลยตีให้เลยย
อ่า
กความดีความชอบ
ใช่ใช่
แต้มแต้ม
เออไม่ได้ปั่นเครื่องเลยใช่ไหม
โอ้โหพี่แดด
ไม่ได้แตะเลย
ผ่าน ผมแต่ไม้สิ
I've been feeling down, but I've been looking up, afraid to fall. God, I've been so down, can you pick me up? Don't let me fall. Can you show me how?